ใน EP ก่อนหน้าผมได้คุยให้ฟังถึง เรื่องของ การมอบหมายงานนะครับในฐานะที่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาลูกน้องที่หัวหน้างานอย่างท่านทั้งหลายเนี่ย จะต้องทำให้เป็น จะต้องทำให้ได้ผลดีด้วยเพราะผลจากการมอบหมายงานเนี่ยมันก็จะช่วยให้ลูกน้องของท่านเนี่ยเกิดประสบการณ์ที่ดีในการทำงานรองรับสักวันหนึ่งนะครับที่เขาเติบโตในอาชีพการงานขึ้นมาก็จะมาช่วยแบ่งเบาภาระงานของท่านในฐานะที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชาได้นะครับ ใน EP นี้ผมอยากจะคุยเพิ่มเติมว่าท่านควรจะต้องพิจารณาเรื่องใด เวลาที่ท่าน จะต้องทำการมอบหมายงานให้กับลูกน้อง ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตออกตัวสักนิดนึงนะครับท่านจะได้ยินเสียงมันอาจจะมีเสียงแซมๆเป็นเสียงประกาศ ของสถานีรถไฟนะครับเนื่องจากวันนี้ที่อัดเสียงเนี่ยก็มาทำงานอยู่ที่สถานีรถไฟหาดใหญ่นะครับเป็นงานที่ปรึกษาในการพัฒนามาตรฐานคุณภาพการให้บริการของ ฝ่ายปฏิบัติการเดินรถการรถไฟประเทศไทยนะครับก็จะมีเสียงดังสักนิดหนึ่งนะครับก็เรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันเนาะ สิ่งที่ท่านควรพิจารณาในการมอบหมายงานเนี่ยผมสรุปได้สัก20เรื่องดังต่อไปนี้เนาะ เรื่องแรกครับงานที่ควรมอบหมายงานเนี่ยได้แก่งานประจำของท่านนะ คืองานประจำที่ท่านทำชินทำคุ้นจนกระทั่งท่านมีประสบการณ์เยอะมากนั่นแหละนะครับควรจะเอามามอบหมายงานเพื่อฝึกปฏิบัติฝึกให้ลูกน้องได้ทดลองทำในงานของท่านดูแต่อย่างไรก็ตาม งานมอบหมายที่มันเป็นงานใหม่ๆงานที่ท้าทายเนี่ยท่านก็มอบหมายลูกน้องได้นะครับไม่มีปัญหาเพราะโดยความต้องการที่จะพัฒนาลูกน้องมันมอบหมายงานลักษณะใดก็ได้นะครับ แต่ว่า ท่านควรจะต้อง ติดตามใกล้ชิดให้การสนับสนุนลูกน้องนะครับเป็นอย่างดีนะครับ เรื่องถัดมา หากท่านจะมอบหมายงานใดให้กับลูกน้องเนี่ย ท่านควรจะให้โอกาสท่านควรจะสอบถามลูกน้อง ว่ามีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เรื่องใดใหม่ๆไหมเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถ กลับมาทำงานที่มอบหมายได้มีประสิทธิภาพได้รับผลดีมากขึ้นนะครับ บางเรื่องท่านอาจจะต้องสอนเองบางเรื่องอาจจะต้องส่งไปฝึกอบรมภายนอกมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน 3. ถ้าท่านมอบหมายงานไปแล้วเนี่ย ท่านไม่ต้องระมัดระวังว่าเขาจะมาแข่งขันผลงานกับตัวท่านนะ ลูกน้องเก่งผมคุยฟังไปแล้วใน EP ก่อนๆหน้าที่เกี่ยวกับการมอบหมายงานนะครับคือลูกน้องเก่งแปลว่าท่านเก่งอะ ในขณะที่ท่านเก่งแต่ลูกน้องไม่เก่งเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกต้องแล้วนะเพราะลูกน้องเก่งเนี่ย มันจะช่วยให้ผลงานของหน่วยงานของเราเป็นไปได้ดีมันก็สะท้อนความเก่งในการบริหารจัดการคนทำงานของท่านนั่นเองนะครับไม่ต้องกังวลหรอกว่าเขาจะมาแข่งขันผลงานกับท่านนะครับ 4. เมื่อมอบหมายงานไปแล้วเนี่ย ความรับผิดชอบท่านยังคงอยู่นะ มันแค่ท่านไม่ได้ทำเอง แต่ความรับผิดชอบในงานที่มอบหมายนั้นนะมันไม่ได้หายไปไหนครับ 5. ถ้าท่านมอบหมายงานให้ลูกน้องเนี่ย มันอาจจะเป็นงานที่มีความเสี่ยงในการผิดพลาดบ้างนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องซอยเป็นงานชิ้นเล็กๆเล็กๆเสมอไปนะ มันอาจจะเป็นงานชิ้นใหญ่ๆนิดหน่อยก็ได้นะครับแต่ท่านต้องลองประเมินดูว่า น้องจะมีความสามารถในการทำงานชิ้นใหญ่ๆนั้นนะที่มอบหมายได้สำเร็จอย่างไรหรือจะแบ่งงานซอยงานออกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ให้น้องได้ทดลองทำดูก่อนนะครับแล้วก็ประกอบกันเป็นงานใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่ง งานมันมีความเสี่ยงในการผิดพลาดไม่ใช่ว่าจะมอบหมายไม่มอบหมายงานให้น้องๆเลยนะ ให้เขาได้เรียนรู้ได้เขาเกิดประสบการณ์แต่ว่า fail fast fail cheap นะครับ ขอให้ไอ้ความล้มเหลวนั่นนะ การติดขัดหรือปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยมันเพียงเล็กน้อยนะครับ ขอให้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่มันจะเกิดผลย้อนกลับมาหาท่าน เป็นเรื่องเป็นราวหนักใจนะครับ 6 เมื่อจะมอบหมายงานใดแล้วเนี่ย ท่านต้องอธิบายความสำคัญและคุณค่าของงานซะก่อนนะครับ เรื่องนี้มันจำเป็นอย่างไรมันมีคุณค่าอย่างไร มันมีเป้าหมายวัตถุประสงค์อะไรอย่างไรต้องคุยกันให้เคลียร์นะครับ 7 ท่านควรจะได้ชี้แจงบอกความคาดหวังในผลงาน ผลลัพธ์ที่คาดหวังของงานมันประมาณไหนคุยกันให้ชัดอธิบายกันให้ชัดไปให้น้องๆได้ตั้งคำถามบ้างนะครับ เขาอาจจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะไองานแบบเนี้ยวัตถุประสงค์ที่ต้องการประมาณนี้ มันอาจจะทำโดยวิธีการอย่างอื่นที่เขามีประสบการณ์มันก็เป็นไปได้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาความคิดเอาแนวทางเอาประสบการณ์ของเราเป็นตัวตั้งเสมอไป นะครับบอกความคาดหวังในผลงานของเขาแล้วลองรับฟังเขาดูซิว่าเขาอาจจะมีมุมมองอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับดังนั้นเวลาที่มอบหมายงานเนี่ย ท่านอาจจะต้อง ลองคุยลองตั้งคำถามชวนคิดนะครับให้เขาได้สะท้อนมุมมองของเขาออกมาในงาน ผลงานเป้าหมายที่เราได้ฝากเขาไปดำเนินการนะครับ 8 ถ้าจำเป็นจะต้องส่งไปฝึกอบรมเหมือนที่ว่าไปเพื่อเพิ่มเติมทักษะมาทำงานที่มอบหมายผมว่ามันก็จำเป็นต้องไปนะครับ 9 ท่านควรต้องให้ทั้งอำนาจและหน้าที่ไปพร้อมกันเลย เวลาที่มอบหมายงาน ไม่ใช่ให้แต่หน้าที่ไปแต่ว่าไม่มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเลย จริงอยู่อำนาจในการตัดสินใจมันควรจะต้องสงวนไว้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะเราต้องป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาความผิดพลาดนะครับแต่ว่า ท่านอาจจะแบ่ง อำนาจหน้าที่รับผิดชอบนะครับแบ่งอำนาจไปเนาะ ให้น้องได้ตัดสินใจในประมาณนี้ถ้าเกินกว่าขอบเขตแบบนี้นะครับก็มาปรึกษากับท่านก่อนเพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับเขา นะครับ 10 เวลามอบหมายงานแล้วเนี่ย ท่านควรให้เขาได้สอบถามข้อสงสัยหรือแลกเปลี่ยนมุมมองกับท่านดูบ้างนะครับ เขาอาจจะมีมุมมองที่ แตกต่างออกไปหลังจากที่เขาได้ลงมือทำงานอะไรบางอย่างออกมาแล้วมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ 11 ย้ำชัดเจนว่ากำหนดเวลาแล้วเสร็จของงานที่มอบหมายนะครับจำเป็นจะต้องบอกไม่ใช่บอกว่าเป้าหมายอย่างเดียวนะ บอกกำหนดเวลาแล้วเสร็จบอกการติดตามบอกการประเมินผลที่ท่านกำหนดไว้นะครับมันจะดีมาก ต่อเนื่องจากเรื่องนี้ 12 ท่านควรจะต้องกำหนดกรอบวิธีการในการติดตามและทบทวนงานเป็นระยะระยะ ให้ feedback กันเป็นระยะระยะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ 12 13 การมอบหมายงานเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องมอบหมายจากสิ่งที่ยากๆและไม่ควรด้วยซ้ำไปนะไม่ควรมอบหมายจากสิ่งที่ยากและท้าทายมากๆนะครับแต่ควรเริ่มจากสิ่งเล็กๆนะครับแล้วก็ค่อยต่อยอดเพิ่มลำดับความยากและความท้าทายมากขึ้นเป็นลำดับลำดับ คือคนเราเนี่ย ถ้ามันทำงานสำเร็จนะครับในชิ้นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็จะมีกำลังใจที่จะไปทำในชิ้นยากๆและท้าทายมากๆต่อไปนะครับ14ครับ จะมอบหมายงานไหนเนี่ยดูปริมาณงานที่ท่านได้เคยมอบหมายไปก่อนหน้าหรือปริมาณงานที่ on hand ของน้องๆประกอบด้วยสักนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะ overload มากเลยท้ายที่สุดมันก็ทำงานที่มอบหมายไม่ไหว นะครับ15ท่านควรจะต้องพิจารณาด้วยนะครับว่า เวลามอบหมายงานไปเนี่ยท่านมีทรัพยากรสนับสนุนลูกน้องทำงานมากน้อยแค่ไหน มันมีทรัพยากรใหม่ๆทรัพยากรที่มันจำเป็นนอกเหนือจากที่เขามีอยู่ในมือที่เรามีอยู่ในมือ ที่จะต้อง support น้องได้แก่เรื่องของอะไรบ้างนะครับ16หัวหน้าควรต้องช่วยท่านนะควรต้องเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาเวลาที่ลูกน้องเจอนะ17การสั่งงานการตรวจสอบงานอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องทำละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ตกลงกันว่าจะตรวจสอบงานจะติดตามงานในกรอบเวลาอะไรเพียงใด หรืออาจจะบอกกับลูกน้องเพิ่มเติมด้วยเลยว่า ถ้ามีอะไรที่มันยังไม่เคลียร์ หรืออะไรที่ต้องการคำปรึกษาแนะนำเนี่ยนะครับเรา open กับการที่จะมาหารือกันได้ตลอดเวลานะครับ18การมอบหมายงานที่ดีเนี่ยไม่ใช่หมายถึงเรารอรับ รายงานจากลูกน้องทางเดียวนะเราไปคุยกับเขาไปติดตามงาน ไปสอบถามปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกน้องที่ได้รับมอบหมายงานไปก็จะดีมาก19ครับ อย่าให้ลูกน้องคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์ลูกน้องที่เรามอบหมาย การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย มันอาจจะทำให้เสื่อมเสียกำลังใจมันไม่ดี มันไม่ใช่การไปถามคนอื่นอาจจะทำได้มุมมองที่กว้างขวางมากขึ้นนะครับมันไม่แน่เสมอไปนะ แต่บทบาทหน้าที่แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ท่าน จะต้องไปดูเอง นะครับ ถ้าเป็นคณะทำงานถ้าเป็นกลุ่มทำงานแบบเนี้ยคุยกันในกลุ่มมันก็จะโอเคไม่ควรคุยกับใครลับหลังเลยนะครับ และ20สิ่งที่ท่านควรคิดถึงก็คือ ถ้าจะมอบหมายงานให้ลูกน้องไปทำเรื่องใดนะครับให้เขาได้ลองผิดลองถูกดูบ้าง แต่ ให้เขาได้ทำการประเมินความเสี่ยงนะครับลองดูว่าไอ้ประเด็นความเสี่ยงที่เขาเจอในเรื่องแบบนี้เขาจะมีวิธีการในการรับมือหรือวิธีการจัดการอย่างไร นะครับ20เรื่องต่างๆที่ว่าไปเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ท่านทำอยู่แล้วท่านดูอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับสิ่งที่สำคัญมากกว่าคือ ทั้งที่รู้เนี่ยท่านลงมือ พิจารณาและลงมือทำในเรื่อง ต่างๆเหล่านี้ที่มอบหมายงานให้กับลูกน้องหรือไม่ครับ